ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม พบกับผมนับช่อง YouTube คิงผักกางมุ้งนะครับ คลิปนี้ก็พามาดู SANY นะครับ SANY SY245S นะครับ SANY SY245S แกะกล่องนะครับ ไม่แกะกล่องนะครับ เพิ่งลงงานเมื่อเช้านะครับ มาเพื่อขุดหินล้วนๆ เลยนะครับ อันนี้ SANY บุกเมืองตรังนะครับ บุกตะลุยเมืองตรังนะครับ อยู่บ่อหินนะครับ คอนโทรลโดยพี่หมูนะครับ พี่หมู ก็เป็นรถขุดขนาด 25 ตันนะครับ รถขุด 25 ตันจากค่ายแดนเป็นใหญ่นะครับ ไอ้หนุ่มตีนะครับ นี่ ไอ้หนุ่มตี ใช้เครื่องยนต์มิตซูนะครับ มิตซูบิชิ 6 สูบนะครับ เทอร์โบคอมมอนเรลนะครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มคาวาซากินะครับ K7V ปั๊มนี่ไม่ใหญ่นะครับรุ่นนี้ ปั๊มก็น่าจะเป็นบล็อกเดียวกับ 215C นะครับ ปั๊ม K7V คาวาซากิ แหม ช่วงล่างก็ใช้โรลเลอร์เก้าลูกนะครับ แคเรียสองลูก ใบแท็ก 60 เซนนะครับ มีดามเฟรมนะครับ จากโรงงานให้เรียบร้อยนะครับ ปุ้งกี๋ก็ 1.4 นะครับ 1.4 คิวนะครับ โอ้ ปุ้งกี๋ 1.4 นะครับ 5 ฟัน กว้างแต่ไม่ลึกนะครับ เสริมหลังให้เรียบร้อยนะครับปุงกี ก็เป็นรถขุดขนาดไซส์25 ตันนะครับ เอามาขุดหินโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ มันตายก็ปั๊มคำว่า SANY นะครับ เป็นเหล็กปั๊มนะเหล็กหล่อปั๊มนะ แม่บรรทุกมานะครับเต็มหมางโรเบิร์ตเลยนะเมื่อเช้านะครับ ช่วงล่างนี่ค่อนข้างจะฟ้างนะครับ ใบแตกนี่เล็กนะครับเพราะว่าเดินมันอินนะครับ ใบแตกต้องเล็ก ต้องรองฐานให้ดีนะครับใบแตกเล็กแบบนี้นะครับ ในเวลาพวนดินเนี่ยอันตรายนะครับ ไม่เหมือนใบแตกใหญ่นะครับ รถไซส์ขนาดนี้นะปกติก็จะทำเป็นอานเหมืองหินนะ หรือว่าอยู่บ่อหินแบบนี้นะ ไว้บวกกับหินโดยเฉพาะนะครับ กลางลำตัวก็มีเหล็กนะครับมีเหล็ก คอยป้องกัน body นะครับ body รถนะครับ ด้านในนี่รู้นะครับ SANY เป็นจอ touch screen นะครับ จอ touch screen คอนโซลก็ตกแต่งโดยลายไม้นะครับมีลายไม้แต่ตกแต่งโดยลายไม้โอ๊กนะครับ สี่โหมดนะครับ สี่โหมดในการขับเคลื่อนนะครับ คนขับในวูดนะครับ
ด้วยกันนี่นะ
อย่างกันเลยยิน ตักได้มากเลย
เรียบล้างๆยังยอได้เลย
มัน
แนะนำ
นี่ตรงนี้ ตรงนี้อย่างโจได้กันเลยนะ
แนะนำมาเลยเลย
น้ำตายนี่เนี่ยไม่รู้มาจากไหนเลยเลยเถอะ มันอยู่กลางห้วย
เมื่อขาน้ำอยู่ใต้นี่ผมว่า
เออ เลยเลย
เราก็มาเต้ก็ไม่ใหญ่
ไม่ตัวฟ้าจ้ะนี่ แหมไม่เก่งก็เลยครับตรงนี้ครับ
พวกคุณในยูทูบอะไรฝากติดตามคิงผักกางมุ้งกันเดี๋ยวไปเถอะ มี FC ไปติดตามมั้งเลยนะ
ได้ มือนักยังแก มือนักยังใช่ไหม เออลงหลังปึ้งตึ้งนี่
ดับตัวรับนะ อยากจะดับได้เลยมั้ง โอ้มากถึงเงินเล็กเลย
นี่ กลางตัวมันนะ
ฮะ
กลางตัวมันกลางบอดี้นะ
อะไรวะ เป็นดำมาเด้อ
เออ โอ้ โอ้ เสียวควันโอ้กระจุยครับกระจุย เออ รถใหม่ครับรถใหม่ แม่ควร โอ้ โอ้ แม่ สู้แข็งครับสู้แข็ง โอ้ย แม่ดูครับดูครับรถ SANY นะครับ SANY โอ้ โอดครับ โอ้ย พลัง K7V นะครับ แม่ควรกระจายครับ โอ้ แม่กวนแล้วก็โกกไปด้วยนะครับ เออ เออ เสียวควันครับเสียวควันเต้น โอ้ โอ้ แม่กวนให้ดูครับ กวนให้ดูครับคลิปนี้ โอ้ แม่ แม่สุดยอดครับ กวนกระจายเลยทีเดียวครับผม โอ้ โอ้ พาไปทางก้อนเลยครับ ครับ ก็โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ